ครับเราใช้ชีวิตคู่กันมาหลังแต่งงานประมาณสักกี่ปีกี่เดือนกี่วันแล้วฮะจำได้ไหมเอ่ย
นี่ก็ประมาณ1 ปี
1 ปี
ใช่ครับกับอีก3 เดือน
3 เดือนนะ
โดยประมาณครับ
ตั้งแต่วันที่
9 พฤษภา
19 พฤษภาคม
ว้าย
โอ้โห แอบถามหน่อยตอนนั้นเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆมากมายเลยว่าคือคุณแก้มบุ๋มมีโครงข่าวอยู่แล้วถ้าเกิดฉันจะมีลูก ฉันต้องพึ่ง
มิวมาฝั่งนี้
วิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ไหม
อันนี้เป้าหมาย
ไหนแม่
เดิมอยู่ไหมฮะ
ตรงเลยอ่ะมิวนั่นแหละมาเจ๊ตรงนี้แหละ
เป้าหมายเดิมอยู่
แต่ว่ามีลองทำท่าดูแล้วแต่ว่าน่าจะได้ข่าววิทยาศาสตร์
ตรงก็เลย
ครับ
คุณแม่
แอบถามหน่อยชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงอัปเดตหน่อยฮะอัปเดต
คุณแม่ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ นามสกุลไหนก็ได้ไม่เปลี่ยนเลยคุณแม่ไม่จำเป็นค่ะ
ผมมี แบบเพื่อนเล่นมาเล่นด้วยกันทุกที
ว้ายเล่นอะไรคะ
คือจริงๆก็รู้สึกว่าชีวิตหลังแต่งงานก็สนุกนะคือเขาบอกอย่างเงี้ยว่าก่อนแต่งงานคือแบบในกลุ่ม
ครับ
สมัยใหม่เขาไม่
ครับ
ค่อยมีเปลี่ยนแล้วค่ะคุณแม่
แล้วแต่งงานก็มีขู่นู้นขู่นี้ แล้วพอแต่งมาจริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี
ครับ
มากๆนะครับคือหมายความว่าคือชีวิตมันดูมีสีสัน
แม่สู้มากนะคะ
ใช้คำว่าประสบการณ์ที่ดีใช้ว่าต้องเป็นประสบการณ์ตลอดไปค่ะ
โอเคครับต้องเป็นประสบการณ์ที่ดีตลอดไปครับแต่ว่า
ครับผม
ก็อย่างที่บอกอะว่า
แม่ถ้าเราเปลี่ยน
ผมก็
หนูอีกสาเหตุหนึ่ง
เช็ค
ไม่ใช่คือผมอะไม่มั่นใจว่าวันนี้กลับไปออฟฟิศจะเจอเขาทำอะไรอยู่
นะคะที่เขาแก้มบุ๋มยังไม่เปลี่ยนก็คือ เขาค่อนข้างมูเตลูกับชื่อนี้มากแก้ม
เซอร์ไพรส์ทุกวันเลยเหรอ
คือเขากิจกรรมมันก็บอกเราว่าทุกวันจริงๆครับ
บุ๋มปิยดาสิทธชัยอะค่ะเพราะมันลงตัวหมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วพอเรากลับไปอ่ะเราก็ต้องไปร่วมกิจกรรมนั่นแหละ
ใช่ค่ะคุณแม่อย่าไปซีเรียสเลยค่ะกับการ
จริงๆไม่ว่าทำอะไรอยู่นะตอนนั้น
เดี๋ยวเช้าเมื่อวานทำงานที่โรงพยาบาล
แค่เปลี่ยนนามสกุล
ใช่ครับ
ตกเย็นกลับปั๊บเปิดประตูมาเซอร์ไพรส์ภรรยาทำอะไรอยู่ต้องทำ
ไลฟ์สด
ด้วย
ด้วย
ว้าย
คุณแก้มบุ๋มฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างชีวิตหลังแต่งงานกับผู้ชายคนนี้
เราเคยคิดใช่ไหมว่าเราแต่งงานบางทีแบบเรารู้สึกว่าเราอาจจะสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่
แม่กระเป๋าอะ
ได้
ทุกวันนี้ทำงานหนักกว่าเดิมอยู่ คือเหมือนเขาขยันแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาขยันอะแล้วเราจะไม่ขยันได้ยังไง
งานคู่ไง อ่า
คือจากที่เราทำงานบางที30 วันอาจจะมีวันหยุดทุกวันนี้วันหยุดมันหายไปไหนเราไม่รู้
ครับ เออ
ทำงานซ้อนไปซ้อนมาเต็มไปหมดเราก็รู้สึกว่าแต่ว่าเราทำงานแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาทำงานหนักกว่าเรา แต่ว่ามันก็รู้สึกดีว่าอย่างน้อยเราก็มั่นคง
อ่า
ครับตอนนี้ไลฟ์ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ทุกวันค่ะแล้วกลายเป็นว่าวันไหนว่างก็กลายเป็นแบบเอากิจกรรมอื่นมาทำทำที่ก็คือไม่ว่างเลย
ทุกวันเลย ไลฟ์ตลอดนะขายของด้วยบางครั้งก็เอาน้องหมามาด้วยเอาเป็ดเข้ามาด้วยใช่ไหมฮะผมคนนึงก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันนะแอบดูเป็ดแอบดูเป็ดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ เป็ดก็รักพ่อค่ะ
แอบถามคุณพีทหน่อยบริหารงานโรงพยาบาลกับไลฟ์สดอะไรยากกว่ากัน
คือตอนนี้ผมอ่ะเป็นคนคนหนึ่งที่ทุกคนอ่ะจำภาพที่เป็นผู้บริหารไม่ได้แล้ว ผมงงมากนะคือตอนเนี้ยมันดูเหมือนอาชีพเสริมแต่ก่อนที่เราเรียกว่าอาชีพเสริมว่ากลับบ้านไปไลฟ์
ครับ
มันดูเหมือนอาชีพหลักผมไปแล้วเป็นความทรงจำของทุกคนการรับรู้ของทุกคน
อันนี้คือภาพจำนั้นเลย
ใช่แล้วคือบางทีอะยังมีคนไข้อะครับลูกค้าที่มาโรงพยาบาลถามว่าผมยังทำงานที่โรงพยาบาลอยู่หรอ
อ๋อเหรอ
ใช่คือขึ้นลิฟต์แล้วสวนกันอะไรเงี้ยคือผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีนะคือ
ครับ
ถ้าถามว่าอะไรยากอะไรง่ายคือผมมาคุ้นเคยกับงานโรงพยาบาลมาเป็น10 ปีแล้วแต่ก่อนนะก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ต้องเข้าไปไลฟ์หรือไปทำงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแบบ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ผมว่ามันก็ชินนะคือมันแค่คนละ
ใช่ค่ะคุณแม่มีทะเบียนสมรสก็
แบบกันและใช้
ครับ
ทุกอย่างจบแล้วค่ะไม่ต้อง
skill คนละแบบแต่สนุกทั้งคู่ครับ
นามสกุลไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ค่ะ
นี่
จริงๆ
จนทุกวันนี้แฟนคลับบอกว่าตอนนี้พี่พีทเป็นไงไลฟ์เก่งไม่เก่ง
เก่งค่ะ
เก่งมากนะฮะ
สุดยอดเลยค่ะ
เงินในกระเป๋าแกสั่นเลย
สั่นสั่นไม่หยุดใช่ค่ะ
ไลฟ์เลยนะ เอางี้ดีกว่าฮะการถามที่หนึ่งพอแต่งงานปีกว่าๆเป็น3 เดือนนะฮะ ตอนนี้ วางแผนการมีเบบีตัวน้อยอย่างไรบ้าง
ยังไม่มีค่ะ
คือจริงๆนะครับถ้าใครเห็นผ่านไป
แค่ผมยังไม่มีน้องค่ะ
ผ่านตาบ้างเนี่ยเราจดทะเบียนสมรสเนาะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันเพิ่งถูกเลิกครับรอเลิกมาปีนึงเต็มๆนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าวิธีธรรมชาติเราลองมาประมาณสัก 3-4 เดือนติดต่อกันแล้ว
ครับ
ก็ถ้าไม่ได้เนี่ยจะไปทางวิธีวิทยาศาสตร์แบบ
ใช่ค่ะพี่วัดก็ไม่จำเป็นค่ะนามสกุลหนูก็ไม่เปลี่ยนค่ะ โอ้โหพูดจนไม่ช็อตเลยเหรอ
หนึ่งสองครับ เชิญครับ โอเคครับมาครับมาครับ
โอเค ก็จริงๆอ่ะหลังจากนี้ครับก็คงเป็นสองวิธีควบคู่นี้แหละก็คือธรรมชาติด้วยแต่ว่าก็จะพึ่งวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ ด้วย
เต็มที่แล้วจริงๆครับ
ครับผมทั้งสองท่านขยันมากนะอย่างที่เราทราบกันดีอีกคนหนึ่งทำงานโรงพยาบาลทำเสร็จปั๊บยังกลับไป
เออ
ไลฟ์ต่ออีกคนหนึ่งไลฟ์ที่ผมตลอดไลฟ์ทุกวันทุกเวลาทีนี้แอบถามคุณแก้มบุ๋มหน่อยตอนนี้งานแสดงด้วย
งานแสดง ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพอเรามีความสุขกับการไลฟ์อยู่ในบ้านตื่นเช้ามาลงมาเจอครอบครัวเจอแบบคนที่เราแบบรักอะไรเงี้ยแล้วก็เจอสัตว์เลี้ยงเราเราก็รู้สึกว่า
ครับ ครับครับ
เราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่พื้นฐานคนติดบ้านอะไรเงี้ยก็คือจะไปแบบไปถ่ายรายการอะไรเงี้ยคือน้อยมากๆ
อ๋อ happy แล้ว ครับผม ครับผมเล่นไลฟ์อยู่บ้านใช้ชีวิตแบบนี้เลย
อันนี้ใช่หนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบเราตื่นมาอย่างเงี้ย
ครับ
เราอยู่ในบ้านปุ๊บเราเป็น standby ละเดี๋ยวพ่อก็มาเดี๋ยวแม่ก็มาเดี๋ยวน้องก็มาเดี๋ยวเพื่อนก็มาหาหนูว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตกเย็นปุ๊บตอนเช้าพี่พีตื่นไปทำงานแต่ว่าเราก็โอเคเดี๋ยวตอนเย็นปุ๊บเจอกันมาแล้วมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าก็เป็นงานที่มีความสุขอะ
อ่าฮะ ครับ ครับ อืม ครับ ครับผมนี่ มีแฟนคลับถามมาแบบนี้ถามมาแบบนี้
ฮะ ฮะ
เอางี้ฮะผมขอตัวช่วยหน่อยดีกว่ามาเลยฮะขอตัวช่วยหน่อยครับเอาตัวเลขมาตัวเลขมาแล้วตัวเลข
ถามกี่โมง
นี่ฮะแฟนคลับแอบกระซิบถามมาว่า
เออ
พี่สองคนนะ อยากจะมีลูกทั้งหมดกี่คนดูตัวเลขก่อนนะดูตัวเลขก่อนนะหรือมากกว่านั้นก็ยกเลขสูงสุดมาได้ครับพร้อมไหมฮะ
อันนี้มันน่าจะมีเลขที่พี่มิ้นอยากมี
มีไหมฮะมีไหมฮะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้องเขาอยากมีแล้วกันครับ
อ๋ออันนี้เอาแบบถ้าเกิดในใจของเรามีไหม
ของเรา
เอาในใจของเราก่อนเอาในใจของเราก่อนนะตั้งเป้าตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ถ้าฉันแต่งงานยกโหลหรือเปล่าอ่ะพร้อมไหมฮะในใจก่อนนะครับมีทั้งหมดกี่คนโชว์ครับสี่คนคุณแก้มบุ๋มสี่พี่พีสามโอ้โห
พี่สาวไหนไม่เคยพูดแบบนั้นมาก่อน
ความในใจ
ถ้ามีสองเราก็จะชูสองครับ
เอางี้ถาม
ก็ใช่
พี่พีพออยากจะต้อง
ชายสองหญิงสองไงพี่พีทุกพูดเมื่อกี้
เพราะว่า
อยากมีสองค่ะแต่มันไม่มีสอง
เลย
เอาล่ะเอาไปมีสองเอาสมมติถ้าอยากมีสองเพราะอะไรพี่พี
แก้มอยากมี 12 นู่น
ก็ผมว่าอยากมีลูก แบบแฝดชายหญิงครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่แฝดก็อยากมีลูกชายกับลูกสาว
ใช่เจ็ดแล้วแม่เจ็ด
น้อยไปไหม
นั่นคือตั้งใจไว้ครับ
ตั้งใจไว้นะ
ใช่ครับ
ครับฝั่งนู้นนะ เกินมาสองเป็นสี่เลยครับ
อยากมีผู้หญิงสองผู้ชายสองแล้วก็เผื่อลูกมีโอกาสที่ว่าเป็นเพศทางเลือก
ครับ
เราก็จะยังมีแบบว่าครบทุกเพศเลย
อ๋อ
อันนี้คือความคิดที่เราตอนที่เด็กๆนึกออกไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเปิดว่าเรื่องทางเพศว่าเพศทางเลือกมันรู้สึกว่าไอ้ท้องไปเราก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกคนนึงหรือว่าถ้าเกิดลูกเป็นผู้ชายคนนึงเกิดแบบอุ้ยแบบไม่นะแบบว่าอยากแบบเราไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่างนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเรามีลูกอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายที่ยังไปสืบทอดต่อได้
ครับ อย่างน้อยเป็นเพื่อนได้นะสักคนหนึ่งนะลูกนะ
แต่จะบอกว่าเพศทางเลือกส่วนใหญ่อยู่กับพ่อแม่ติดหนักมากเห็นน้องแต่ละคนแบบสุดๆเลย
ใช่ใช่ใช่จริงเรื่องจริง
จริง
แต่ว่าวันนี้ดีนะครับที่ชูเลขสี่
ทำไม
ถ้ามีเลขแปดชูเลขแปด
แน่นอนเลย แต่ตอนเนี้ยคุยกันแล้ว จะมีกี่คนในปีนี้
สักคนไม่มีก่อน
คนแรกก่อน
คนแรกก่อน
เอาสักคนให้ได้ก่อนค่ะ
แล้วทำแฝดเลยไหม
ก็ถ้าทำได้ในวันแรกคือมันต้องดูว่าจริงๆกระบวนการที่ผสมออกมา
ครับ
ได้ไข่ผสมกี่ฟองอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ามันได้เป็นคู่จริงแล้วเรามีไข่พออะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะครับ ก็อาจจะปรับเป็นคู่
ครับผมลุ้นข่าวดีแล้วกันลุ้นข่าวดีเมื่อช่วงนี้ได้เปิดออกมาสักหนึ่งคนนะขอหนึ่งคนก่อน ไปต่อไปนะจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับอยากได้แบบไหนฮะผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ลูกอะไรเนี่ยผู้หญิงคู่โอ้ อย่างนี้นะผมหันไปเจอโบสีชมพู หน้าตาใกล้เคียงกันเลยใจหญิงค่ะพี่แก้มบุ๋มทำไมต้องเป็นผู้หญิงก่อน
เรารักผู้หญิงเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงอะค่ะของเราก็มีเยอะมากเราอยากแบบส่งต่อให้เด็กอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ความรู้สึกแต่พี่พีอยากเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
เออทำไมเปลี่ยนใจ
ตอนแรกอะผมอยากมีผู้ชายแต่ว่าพอคิดไปคิดมาครับถ้าคนแรกเป็นผู้หญิงอะอย่างน้อยๆอะคือน้องเขาจะได้ เหมือนกับจะบอกว่าจะได้มีเหมือนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือช่วงที่ผมทำงานเนี้ยถ้ามีลูกสาวก็ต้องติดลูกสาวมา
ครับ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วหลานเนี่ยที่มาที่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นหลานสาว
อ๋อ
แล้วเขาชอบเล่นกับเด็กผู้หญิงนะ
ครับผม
เหมือนกับผมก็จะว่าแนวทางเดียวกัน
เด็กผู้ชายเล่นด้วยไม่ถูกจริงยังคิดไม่ออกเล่นอะไรกันดี
อาจจะคนละสไตล์กันเนาะเวลาไป
ใช่ใช่ใช่อาจจะโยนแบบว่าให้แบบว่าจะแกงเลี้ยงเลย ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก
ครับแฟนคลับถามว่าจะเลี้ยงเองแบบ100%หรือจะมีเลี้ยงด้วยยังไงดี
ผสมค่ะ
ต้องมีผู้ช่วย
มีผู้ช่วยนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเพิ่มหรือว่าก็ต้องดูก่อนว่าถ้าคนเดียวเราก็ไหวถ้าสองคนก็อาจจะต้องมีคนแบบดูแลเพิ่มอีกคนนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆประชากรในบ้านเราค่อนข้างเยอะค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ก็น่าจะเพียงพอไม่ต้องจ้างใครเพิ่ม
เออใช้คนในบ้านคนข้างกายนะ
ใช่ค่อนข้างเยอะ
โอ้ดีมากเลยนะฮะคุณพีทเป้าหมายเดียวกันไหม
ก็จริงๆคุยกันไปแล้วครับว่าเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนเวรตอนกลางคืน
ให้พี่พีนอน
เพราะว่าเปลี่ยนเวรนอนไงครับ
เออจะได้นอนไหมเนี่ย ฮะ
เปลี่ยนเวรนอนก็คือเอาเขานอน
ได้
หัวค่ำ
ได้ข่าวว่าคืนแรกบอกเลยนะต้องป้อนนมให้ตลอด3 ถึง 4 ชั่วโมงเลยนะไหวเหรอฮะ
พี่พีเป็นคนเอาเขานอนหนูจะเป็นคนไปขายของต่อ
เขาแบ่งหน้าที่แบบนี้
หนูบอกเขาไปแล้ว
โอ้เป็นคุณพ่อไมโครเวฟ คุณพ่อที่อบอุ่นมากๆเลย